สวัสดีครับพี่แฟนเพจ Mirage นะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า Toyota FT86 นะครับกับ ระบบงาน sound นะครับที่ออกแบบดีไซน์โดย Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ วันนี้งาน sound จะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บอกระบบคร่าวๆก่อน คันนี้ damp ทั้งคันนะครับ ใส่จอ 10 นิ้ว Android นะครับ แล้วก็ชุดลำโพงนะครับเป็นชุดเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบงาน sound ใหม่นะครับด้านหลังนะครับคันนี้ระบบของตัวรถเนี่ยก็มีการใส่ในส่วนของโช้คลมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบดีไซน์งาน sound หลังรถคันนี้กันครับ
We recommend that you keep your seatbelt fastened at all times.
งาน sound คันนี้นะครับถูกออกแบบด้วยงานอลูมิเนียมนะครับผสมกับ ตัวอะคริลิกนะครับ sub เป็น 10 นิ้วนะฮะ12 นิ้วนะครับ Mercury นะครับ ระบบไฟเนี่ยควบคุมผ่านรีโมทนะครับ ไฟทั้งหมดเลยนะครับ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟได้นะครับ ผ่านรีโมทตรงนี้อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆนะครับ เห็นไหมฮะ เจ๋งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่านะครับ ว่าภายในเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ
Recommend that you keep your seatbelt fastened at all times, adjusted and adjusted in case of any unexpected turbulence. Oxygen will be provided. Unexpected turbulence.
นะครับระบบเสียงคันนี้ถือว่าครบทุกรายละเอียดในการฟังนะครับ ฟังมันก็ได้ฟังสนุกก็ได้หรือว่าฟังเพราะเอารายละเอียดในรถก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นจอระบบ Android 10 นิ้วนะครับ พร้อม processor นะครับของ Ground Zero เลยนะครับ ถือว่าเป็น processor ที่มาแรงในปัจจุบันเลยนะครับ ได้รับความนิยมจากคุณลูกค้าเป็นอย่างมากสำหรับ processor ตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ให้คุณภาพเสียงที่สุดยอดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ กับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ถือว่าคุ้มมากๆ คันนี้ติดตั้งในส่วนของลำโพงนะครับ Focal นะครับเป็นคู่หน้านะครับแล้วก็ระบบ Amp Mercury นะครับแล้วก็ sub เป็น Mercury 12 นิ้วนะครับ processor Ground Zero damp ทั้งคันเก็บเสียงใหม่หมดเลยนะครับแค่คันนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งให้เจ้าจอที่เราความนิยมมากที่สุดก็คือจอ 10 นิ้ว Android นะครับตัวนี้ความเจ๋งเลยนะครับก็สามารถเล่นแอปพลิเคชัน YouTube ใช้งาน Google Map นะครับรวมถึงฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX ได้เลยนะครับเวลาเราขับรถเบื่อเบื่อเราก็สามารถที่จะดูในระบบออนไลน์แบบนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ work เลย อันนี้คือเปิดจาก YouTube ได้เลยนะครับ เราให้คุณภาพของภาพเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ รวมถึงการเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงแบบ Full HD ผ่านตัวจอด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ work เลยอ่ะเดี๋ยวผมออกนะครับ ไปเล่นในส่วนของแอปพลิเคชัน JOOX นะครับ กลับไปที่ JOOX นะครับ ปึ๊บปั๊บนะฮะ เห็นไหมครับ ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือมี Wi-Fi ให้เจ้าตัวจอตัวนี้ มันก็สามารถที่จะออนไลน์ได้ทุกที่นะครับ ไม่จำเป็นที่ เราจะต้อง ไปเล่นในระบบออฟไลน์อีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ คุ้มเลยนะครับกับจอตัวนี้
เด็กสมัยนี้โตไวเนาะ
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่ได้ยินว่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำในปีที่โดนสะกด
ถือว่าเป็น ความคุ้มมากๆนะครับกับระบบเสียงแบบนี้แล้วก็ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ
กับฉัน
บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับกับคุณภาพเสียงที่ได้มารวมถึงกับระบบจอนะครับที่เล่นได้หลากหลายแบบนี้รวมทั้ง processor ที่มีคุณภาพอย่าง Ground Zero นะครับ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเราทำได้กับรถทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาเรามีเครื่องเสียงให้เลือกกันแบบหลากหลายเลยทีเดียวนะครับลองเข้ามาฟังกันดูนะครับรวมถึงงานติดตั้งที่มีคุณภาพก็ต้องที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับกับงานมอเตอร์โชว์นะครับที่เราจะไปพบกับ โปรโมชั่นดีๆนะครับภายในงานนะครับก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับมาติดต่อสอบถามผมหรือว่าคุณฝ้ายได้เลยนะครับที่ภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับเราเจอกันแน่นอนนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับถึงต้นเดือนหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงลาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆแฟนเพจไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ คลิปหน้าครับลาแล้วครับ สวัสดีครับ